ไปกันต่อครับ map ต่อไป Time Swamp Hill วาร์ปจุดนี้ ด้านตะวันตก ไปครับ เริ่มแรกมา เดินตรงไปเลย ยาวๆ วิ่งไป เป็นตัวที่แอนิเมชันวิ่งที่เยอะที่สุดกว่าเพื่อนแล้ว โห มาเจออีกหนึ่งตัวตรงนี้ นี่แหละไซโยนาระโฮมรันตามด้วยคอมโบคุณเจ้า นี่แน่โคตรพิ้วโคตรอันตราย นี่แน่ชาร์จตี นี่เคลียร์ แล้วก็ข้างบนนี้จะมีอาซุ่มหนึ่งคน ไป lucy เทค นี่แน่ พิ้วไหมล่ะพิ้วล่ะรู้จักไหมเอาหวังเอ้ยไม่ใช่อาซุ่ม lucy เทคอะ lucy เทค นี่แน่ ติดดอย ไม่ <laughs> ใช่ มาปั๊บจุดต่อไปเลยครับปั๊บจุดนี้ โอเคเลี้ยวซ้ายตรงนี้จะเจอทหารเกาะไมอัสมาหนึ่งกอง อ่ะ เปิดด้วย lucy เทคโอ้ยไม่มีพลังงานไม่ได้ดูนี่เลย นี่แน่ นี่แน่ตีมันจะมีพลังงาน <laughs> เจอความพิ้วหน่อยเป็นไง นี่ดับคลิกไปดิไอ้เฮ้ยตีใครไม่รู้นี่นี่แน่นี่แน่ ผิวไปละผิวละนี่แน่ ชาร์จตีนี่วาร์ปได้ด้วยนะชาร์จตีวาร์ปได้ด้วยนะโอ้โห เป็นท่าที่เบาและแรงที่สุด แบงค์บูยังตีแรงไป ไปต่อ วิ่งตรงไปข้ามสะพานก็จะเจอไอ้นักกล้ามหนึ่งคน อ่ะเปาชา นี่แน่เจอความพิ้วของคุณเจ้า เคสึกะเคนโชตามด้วย lucy เทค lucy เทคเคสึกะเคนโชโอ้โหเร็วจัด อันนี้เราเร็วจนภาคไม่ทันเลยนะครับ lucy เทคคุณเจ้าปิดงานได้หรือไม่โอ้โห ปิดไม่ได้ครับต้องชาร์จตีอีกหนึ่งที ไปเปิดแบบปั๊บมาตรงนี้เลย ตรงนี้เลยครับไป กับหลังหันขึ้นเนินไป แล้วก็เลี้ยวขวาข้างหน้าก็จะมีคังคกกับ ไออเวนเจอร์ไมอัตมาอะไรสักอย่างเนี่ย lucy เทค นี่นะเจอท่าที่แรงที่สุดลองจากอติลองจาก EX รอบนี้ตายว่ะ รอฟื้นรอฟื้น แล้วก็โคกะโหลก1 2 3นี่แน่เจอความผิวของคุณเจ้าหน่อยเป็นไงนี่แน่ เคสกะเคนโชตามด้วยพาวชาเทคเคสกะเคนโชอีกหนึ่งรอบ2ชุดในเวลาอันสั้น แล้วก็ชุดที่3นี่ โอ้ยผิวมาผิวกลับไม่โกง ชาร์จตีเป็นไง เทท่าแอปเปิลไปสักหนึ่งที เรียบร้อยเคลียร์ วาร์ปมาตรงจุดเดิม ไป แล้วก็วิ่งขึ้นบันไดตรงนี้ไปเลยครับจะมีอีก2กองมาเคลียร์ที่กองแรกก่อน เปิดด้วยพาชาเทค ตามด้วย combo ของคุณเจ๋า combo หากินเลย นี่แล้วก็ lucy เทคนี่แถมให้ นี่โคกะโหลกรู้จักไหมนี่โคกะโหลกเสร็จก็ถ้าหากินนี่ไซโยนาระไม่ใช่ แล้วก็วิ่งเข้ารั้วไปวิ่งเข้าประตูตรงนี้ไป แล้วเจอมอนสุดตึง ของ map
命乞いなら今だよ。
เอาท่าใหญ่ไปเลยละกัน นี่นะ คุณเจ๋าใส่พิว นี่แล้วก็ lucy ไซโยนาระโฮมรัน lucy เทค นี่นะ แล้วก็ความพิวของคุณเจ๋านี่แล้วก็ เคสกะเคนโชตามด้วยเคสกะเคนโชใหญ่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ โอ้ยยังไม่ตายจ้ะ ตีใครวะล่ะ อ่ะ เคสกะเคนโชโอ้โห โอ้โห3รอบได้มั้งเคสกะเคนโช ไปว้ามาจุดเดิมฮะ ไป กองสุดท้ายละกองสุดท้ายของ map เลี้ยวซ้ายตรงนี้ แล้วก็ขึ้นบันไดตรงนี้ไป แล้วก็เจอเลย1กอง สบายสบาย
どうればいいんだろう。
นี่แน่เจอท่าที่แรงที่สุดลองจากอติลองจาก skill lucy เทคไงเล่า นี่แหละหลอกหยอกหยอก เคสกะเคนโชปิดงานไปlucy เทคไม่ใช่
たまに飛ばない。
เรียบร้อย เคลียร์ ออเคลียร์